ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และการแข่งขันทางเศรษฐกิจในปัจจุบันส่งผลให้เกิดผลกระทบ และความเปลี่ยนแปลงต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างรวดเร็วนั้น จึงเป็นที่มาของแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมเชิงพื้นที่ หรือย่านนวัตกรรมขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาสินใส่บนพื้นที่ที่มีศักยภาพให้ตรงตามความต้องการของคนภายในย่าน เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ลงที่ก่อให้เกิดคุณค่าต่อประเทศชาติและประชาชน การศึกษาการวิจัย และการสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นภารกิจหลักด้านหนึ่งที่สำคัญของสถาบันอุดมศึกษา ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในเชิงวิชาการ และนำไปสู่การพัฒนาประเทศ เพื่อให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก อีกทั้งการวิจัยยังใช้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ของสถาบันการศึกษา คณะทรัพยากรธรรมชาติได้จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติด้านทรัพยากรธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์สุขภาพมาแล้วสามครั้ง ทั้งรูปแบบการนำเสนอแบบบรรยายและโปสเตอร์ ซึ่งเป็นงานประชุมวิชาการที่ส่งเสริม และสนับสนุนให้นักศึกษาคณาจารย์ และนักวิจัยให้มีเวทีแสดงผลงานทั้งจากโครงงานปัญหาพิเศษงานวิจัยงานสร้างสรรค์หรือนวัตกรรม และจากความสำเร็จของงานประชุมวิชาการระดับชาติดังกล่าวนี้ จึงทำให้แผนกงานวิชาการและงานวิจัย คณะทรัพยากรธรรมชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะกระตุ้นให้นักศึกษาคณาจารย์นักวิจัย และผู้สนใจได้ทำงาน เพื่อนำเสนอและเผยแพร่ผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสู่สาธารณชนอย่างต่อเนื่อง จึงได้เสนอให้จัดการดำเนินโครงการประชุมวิชาการระดับชาติด้านทรัพยากรธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์สุขภาพครั้งที่ สี่
The Fourth National Conference on Natural Resources and Health Science นครน่ารัก
นวัตกรรมเพื่อการเกษตรและสุขภาพยั่งยืนในยุคดิจิทัล
คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร ซึ่งจะเป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาสังคมต่อไป นอกจากนี้ยังได้รับองค์ความรู้นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าตามการเปลี่ยนแปลงของโลก มีการแลกเปลี่ยน ทั้งด้านความรู้และประสบการณ์นำมา ซึ่งการสร้างเครือข่ายด้านการวิจัยอย่างกว้างขวางมากขึ้น และยังเป็นการสร้างเครือข่ายในการจัดประชุมวิชาการเพื่อขับเคลื่อนประเทศ ให้ทันสมัยตามการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกในยุค Next Normal